ค่ะแต่
อ่ะคุณเดี๋ยว
คุณอาริยา
เอ๊ะเมื่อกี้นั่งอยู่ดี
วาร์ปเหรอ
อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้เพราะว่าอยากที่จะชวนคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมนี้
ๆไปไหน อ่ะเหรอไปทำอะไร ครับ
กิจกรรมรักการเดินเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสสสเนี่ยนะคะต้องเดินไปด้วยเห็นไหม
อ่าฮะ คุณเดินเดิน
อ่าเดินไปด้วย
สสสเนี่ยเขาร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะเพื่อที่จะมีกิจกรรมขึ้นมากิจกรรมหนึ่งชื่อชื่อกิจกรรมว่าโรงเรียนรักเดินแหมคุณสืบสกุลมองตามดิฉันเนี่ยเลยซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะเป็นการรณรงค์ให้นักเรียนเนี่ยรักการเดินให้นักเรียนไม่อ้วนด้วยค่ะแต่เป็นยังไงต้องดูเลยค่ะ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ ก็เห็นคุณเดิน อือฮึ ครับ
นางวิลาสินีอดุลยานนท์นะคะผู้อำนวยการสำนักรณรงค์สื่อสารสังคมสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสก็บอกว่าโครงการโรงเรียนรักเดินเนี่ยเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนไทยเพิ่มกิจกรรมทางกายด้วยการเดินค่ะแล้วก็หวังที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายแล้วก็การเสริมสร้างสุขภาวะขจัดภาวะแน่นิ่งสาเหตุของโรคอ้วนนะคะโดยการออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยมีผลต่อพัฒนาการทางการเรียนรู้อีกด้วยนะคะแล้วก็โครงการนี้ค่ะโครงการโรงเรียนรักเดินเริ่มต้นขึ้นระหว่างเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนปีนี้เนี่ยแหละค่ะโดยโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครนะคะตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยเข้าร่วมทั้งหมดสิบหกแห่งมาดูผลสำรวจกันบ้างไหมคะ
ครับ
ผลสำรวจพฤติกรรมกิจกรรมทางกายของประชาชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยพบว่าเด็กไทยอายุ หกถึงสิบสี่ ปีมีการเคลื่อนไหวน้อยอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะใช้เวลาไปกับการนั่งนั่งนอนนอนส่วนวัยรุ่นที่อายุ
อือฮึ ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะใช้เวลาไปกับการนั่งเฉยๆอยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พกพาประเภทต่างๆทีนี้แหละก็เลยเสี่ยงต่อภาวะน้ำหนักเกินแล้วก็เป็นโรคอ้วนได้แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมน้อยลงอาจจะส่งผลกระทบทางอารมณ์แล้วก็สติปัญญาค่ะ
ครับ นี่เราก็นั่งมาชั่วโมงครึ่งแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้น
ยืนบ้าง
ยืนไหมอ่ายืนยืน
ต้องลุกขึ้นมายืนอย่างเดียวไม่พอแล้วก็ต้องเดินเขาบอกว่าจะต้องเดินทั้งหมดเนี่ยนะคะเดินประมาณวันหนึ่งสามสิบนาทีอ่า
เดิน ครับ อืม
สิบนาที
แล้วก็เดินอย่างต่อเนื่องห้าวัน
ครับ ใช่แต่ว่ามีนี่เคล็ดลับวิธีการเดินที่จะได้ประโยชน์ในแต่ละสัดส่วนของร่างกายคุณเดิน
อะไรบ้าง
คือ
ด้วยท่าที่แตกต่างกัน
โอ้
คุณถอดรองเท้าเลยครับตอนนี้คุณอรัช
อะ
ขอ
พรจะสาธิต
เอาอย่างนั้นเลย
อนุญาต
นะครับ
นะคะ
เดิน
แม่ทุ่มทุนสร้างเนาะ
ทุ่มทุนมาก
ลง
คุณ
เดิน
จากตึก
รัชพรเดินข้างหน้า
อ่ะเดินข้างหน้าให้คุณผู้ชมดูเอาวางรองเท้าให้เป็นเรียบร้อยเดินด้วยส้นเท้าเดินด้วยส้นเท้า
เดินยังไงคะเดินยังไงเดินทางไหนข้างล่างนี่เลยนะ เดินด้วยส้นเท้า อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับจะเสริมความแข็งแรงกล้ามเนื้อหน้าแข้งแล้วก็ช่วยยึดเส้นเอ็นขา
เดินด้วยส้นเท้า ดิฉันดูแข็งแรงมากตอนนี้เดินด้วย
ก็ กระดกปลายเท้าขึ้นโอเคเอาคุณเดิน
กระดกปลายเท้าขึ้น
อันนี้นี่นี่อ่ะ
เดิน
อ่า
เดี๋ยวนะเอาใหม่ขออีกทีขออีกที
วนไปวนมา ครับอ่ะเดินวนไปวนมา
เอาแค่เอาแค่ส้นเท้า
กระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับอันนี้คือเดินด้วยส้นเท้านะครับเดินด้วยปลายเท้า
นี่
คุณอรัชพร
เดินด้วยปลาย
ดิฉัน
เดินด้วย
เท้า
วนอยู่เนี่ย
ปลายเท้าคือเขย่ง
อ่ะปลายเท้าโอเคเหมือน
เหมือนเหมือนบัลเล่
คือเขย่งเมื่อกี้ใช้ส้นเท้าเดินตลอดเลยนะ
บัลเล่ อย่างนี้ อย่างนี้
ปลายเท้าสิคุณปลายเท้า
นี่ไง
คุณอรัชพรเขย่งตลอดเลยค่ะไม่เอาส้นเท้าลงอ่าเดินอย่างนี้แหละ
นี่ไง อ๋อปลายแบบนี้เลยเหรอ
ถูก
ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
นะครับ
อ๋อ
อันนี้จะทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดทำงานดีขึ้นประสิทธิภาพของการย่อยอาหารดีขึ้นอะข
แบบนี้
อ่ะเขย่งอีก
ยงมาขยงกลับมา
เอาเขย่งเขย่ง
อ่าอันนี้คือใส่รองเท้าแก้ว
ท่าที่สาม
โอเค
เดินไขว้ไปมาไขว้เท้าไปมา
ต้องต้องส้นเท้าปลายเท้าไหมคะ
อันนี้
เหมือนนางแบบอ่ะ
น่าจะถนัด
อ่าอย่างนี้อย่างนี้เอ
เออ นะครับ
อว่ะ
เอออันนี้ได้ประโยชน์
สับขาด้วยว่ะ
อันนี้ได้ประโยชน์อะไรรู้ไหม
อะไรคะ
เพื่อความยืดหยุ่นของสะโพกลดไขมันสะสมบริเวณเอวและต้นขาเดินเดินเดินเออเดินอีกแล้วก็อยู่ตรงนั้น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 
สะโพก เดินอีก ไขว้ไขว้ หยุด หยุด
ท่าที่สี่
ท่าที่สี่
ทำยังไงคะ
เดินถอยหลัง
อ่ะ
เดินไงอะ
ถอยหลังกลับมา
เดินถอยถอยหลังธรรมดาคุณเออเดิน
ถอยหลัง
ข้างหลัง
ถอยหลัง
ธรรมดา
เรียบค่ะไม่มีอะไรชนค่ะ
เออเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อเส้นประสาทเส้นเลือดฝอยสมองแจ่มใสและทรงตัวดีขึ้นนี่คือประโยชน์ของท่าเดินทั้งสี่ท่านะ
โอ้อ๋อ
มา
ครับขอบคุณผู้สาธิตของเราด้วยคุณอ
ท่านี้ก่อนเลย
เดินแล้วก็มานั่งมานั่งนะคะเขาบอกว่าเดินดีๆ
รัชพร ได้ยืดเส้นยืดยืดสายแล้ว
เดินดีๆเนี่ยมีกำไร
ครับ
นะแล้วก็เป็นการเพิ่มสารเอนโดรฟินให้ร่างกายให้ร่างกายมีความสุขด้วยอย่าลืมนะคะมีความสุขสุขภาพดีสามารถทำได้ง่ายๆด้วยการเดินนั่นเองค่ะ
เออ ใช่ช่วงนี้สุขภาพกายดีสุขภาพใจก็ดีไม่ได้ไปทำบุญด้วย
เราก็ ใช่แล้ว
นะครับเดินเข้าวัด
อืม
นะครับ
อ่ะแต่ที่แน่ๆค่ะที่จังหวัดเพชรนุโลก